สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยในช่องมิสเตอร์ซียูวันนี้เราอยู่ในหน้าเว็บ yulgang ยุทธภพครบสลึงอีกแล้วนะครับผม ก็ patch เมื่อวานเราลืมพูดไปไม่ใช่ลืมพูดผมอยู่เวรไงผมไม่ได้พูดนะครับ เอ่อ patch วันที่สี่ธันวาที่ผ่านมานะครับมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ เอ่อวันพุธที่สี่นะครับผมมีกิจกรรมหมูทองนะฮะมาแล้วนะครับหมูทองนะฮะสี่ธันวาถึงยี่สิบหกธันวาครับ สำหรับคนที่ค่าพิชิตขาดนะฮะ จัดเลยไฟกระพริบนะฮะผม ข้อหมูทองนำโชคนะครับโดยปกติแล้วเราก็จะเก็บตัวแรกแล้วก็เอาไปอัปเกรดแล้วก็เก็บตัวที่สองแล้วก็เวลาส่งเนี่ยเราก็ดูในช่วง อี เอ็กซ์ พี นะว่ามันพอจะอัพ เวลหรือเปล่าถ้ามันอัพเวลเราไว้ส่งตัวที่สองเนี่ย ตัวตัวอัปเกรดอะหลังแต่ถ้ามันไม่อัพเวลเนี่ยเราก็ดูก่อนว่าถ้าเราส่ง ตัวอัปเกรดเนี่ยมันมีโอกาสอัพเวลหรือเปล่าถ้ามีโอกาสอัพเวลเนี่ยเราก็ส่งตัวที่สองก่อนเพื่อให้อัพเวลแล้วก็ตัวที่สองคือตัวอัปเกรดนะตัวอัปเกรดอัพเวลแล้วก็ค่อยส่งตัวไม่อัปเกรดทีหลังนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์รูปแบบการส่งนะครับมันจะมีผลเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวละครนะครับเพราะว่าถ้าเราอัพไปเลเวลหนึ่งเนี่ย ส่งครั้งต่อไปเนี่ยเราจะได้ เอ็กซ์ พี มากกว่าเดิมแล้วก็ถ้าเป็นแบบ เอ่อสองเท่าแบบ อัปเกรดก็จะเป็นแบบเยอะขึ้นนะเออประมาณนั้นใช่นะครับการทำ quest เอ่อค่าพิชิตก็จะเสียเงินด้วยนะครับแบบอัปเกรดอ่ะ ก็ตั้งแต่ต่ำต่ำต่ำกว่าคลาสสองเนี่ยคือหนึ่งล้านคลาสสามถึงคลาสห้านะครับคลาสสามถึงคลาสห้าเนี่ยอยู่ที่สิบล้าน แล้วก็เซียนหนึ่งเซียนสองอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านนะครับเซียนสามขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งร้อยล้าน ก็ประมาณนั้นแหละครับ นะครับหมูทองคำนำโชค นะครับผม ก็ quest จะมีสองแบบนะครับถ้ากรณีเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับจะสุ่มความดีครับเฮ้ยไม่ใช่ จะได้รับเงินความดีนะครับ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมนี่นี่ ครับผมอยากหนึ่งร้อยห้าสิบไวๆครับ เพราะว่าตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ทำ quest กิจกรรมอื่นๆหรือว่าซ่อมของความดีหรือว่าในการติดตามอะไรอ่ะ เอ่อ ได้หลายอย่างอยู่นะตีบวกก็มีใช่ไหมตีบวกความดี ใช้เปล่าใช้เงินความดีเปล่าวะจำไม่ได้ นะครับเพราะไม่เคยไม่เคยตีอ่ะนะครับผม โอเค ต่อมา ก็กิจกรรม ยิ่งกำจัดยิ่งมีสิทธิ์มากนะฮะ ยิ่งกำจัดยิ่งมีสิทธิ์มาก ก็จัดการ monster กี่ตัวหนึ่งร้อยชิ้นนะสะสม item หนึ่งร้อยชิ้นนะสัญลักษณ์แห่งการล่านะครับ ที่ซอนอูนะฮะ ก็หนึ่งร้อยชิ้นจะสุ่ม item ว้าวได้อยู่นะ item ได้อยู่นะ ทุกชิ้นดูมีอะไรฮะ นะฮะได้อยู่นะ เพราะมันกดซ้อนกดทับกับอย่างอื่นกันได้ไงมันมีอะไรไงฮะ ได้อยู่ได้อยู่ ส่วนแบบ เอฟ พี ก็จะเป็น มีตระกูลพวกยันแต่มันเสีย สองร้อย เอ็ม มันคุ้มกันหรือเปล่าวะ ยันยี่สิบเปอร์ ยันสิบห้าเปอร์ ไม่น่าคุ้ม นะครับ กายล่างนี่ไม่คุ้ม เอามาก สอดไส้ค่อนข้างจะเยอะนะ คือยันสิบห้าไม่คุ้มนะฮะ ป้ายยุทธก็ไม่ไม่คุ้ม นะฮะ ป้ายยุทธไม่คุ้ม แล้วก็กายล่างไม่คุ้มนะครับ กำจัดวิญญาณก็ไม่ค่อยคุ้มนะ กำจัดวิญญาณเอยยาประกาย ไอเนี่ย ยาประกายลุงก็ไม่คุ้มฮะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ <laughs> นะครับ สิ่งที่ไม่คุ้มสำหรับการเสียแบบ เอ่อ เอส พี นะครับ ส่งแบบธรรมดาเลย กิจกรรมมันเผานะฮะ ฤดูหนาวมาเยือนก็กิจกรรมมันเผาฮะ มันเผาก็ คนจุดเตาเนี่ยเสียเสียเงินก่อนนะครับ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ ส่วนคนอื่นเขาร่วมจุดกันได้นะครับ ในระยะเวลา สิบ นาทีเนี่ย ร่วมกันได้เลย นะฮะ ใครสะสมมาเยอะก็แบบ ไปจัดการได้ เพราะว่าไอ้ที่มันเผาที่ได้มาเนี่ย มันจะบวกค่าโจมตี monster ขนาดใหญ่ ป้องกัน monster ขนาดใหญ่ สองชั่วโมง อันนี้คือไม่เกียมนะ แต่ถ้า เอ่อ มันเผา มันเป็นมันเผาแบบ ธรรมดานะครับผมก็จะเป็น เอ่อ บวกหนึ่งร้อย อย่างละหนึ่งร้อยนะ เออ ทั้งโจมตีและป้องกันนะครับผม แต่ถ้ากำลังดีเลยเนี่ย บวกสามร้อยเลยนะครับผม เป็นระยะเวลาสองชั่วโมง ก็บางคนเนี่ยทำเป็นหลายๆชิ้นอะ คำนวณได้อะ อืม ก็วันหนึ่งใช้สิบสองชิ้นไง นะฮะ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ เท่ากับหนึ่งวัน นะครับ ก็กดรัวๆ ใช้กล่องออโต้กดเอา หรือว่ากดทับได้เลยผมไม่แน่ใจนะ น่าจะทับได้มั้ง เพราะผมไม่ค่อยร่วมกิจกรรม แบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ กิจกรรมเพิ่มอัตราความสำเร็จในการเสริมแกร่งประดับ ห้าเปอร์ เอาเรื่องว่ะ สี่ถึงสิบสอง อาทิตย์เดียวอันนี้ อย่างอื่นเนี่ย สามอาทิตย์ นะครับ ต่อมากิจกรรมบูธค่าประสบการณ์ค่าพิชิตสามเท่าต้นเดือนธันวาวันที่สี่ถึงสิบสองนะฮะ จัดไปหนึ่งสัปดาห์ โอเค ต่อมาจัดหนักไอเทมเลเวลสุดคุ้มต้อนรับเดือนธันวา คือสุดคุ้มนี่มีทุกเดือน เออ สุดคุ้มแล้วแต่ว่าจะเอาอะไรคุ้มมาขาย เฮ้ยแต่อันนี้ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่เนี่ยก็คือแบบมีกายร่างขีดสัมผัสเนาะ เดี๋ยวไม่ได้ แต่ราคามันได้ฮะ กระเป๋าเป้ กระเป๋าเป้หลักเอ่ยนะฮะ อ้าว มันข้ามอาวุธ เอ้ย มันข้ามประดับแต่ ลดราคาพวกนี้เหรอ พวกชุด พวกอาวุธเหรอเนี่ย ที่มันลด และเซตเกี่ยวกับประดับล่ะ อยู่ไหนวะ ไม่มี อีหยังเนาะ เดี๋ยวผมอาจจะหาไม่เจอ อันนี้ล่ะ กล่องสุ่ม ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไม่มีเหรอ ตีบวกประดับแต่ไม่เอานำของประดับเข้า เออ ดีเว้ย แปลกดี อันนี้ก็คุมประจำเดือนต่อนะครับ แล้วก็กิจกรรม Night Market อันนี้คือส่งพลุ ส่งพลุ อ่า รับ quest รับ quest นะครับ รับ quest ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ซื้อ item โทษที กิจกรรมซื้อ item ที่บวกค่าต่างๆนะครับ คือฟื้นฟู เอส พี นะฮะ เอ็ม พี เอ่ยนะครับผม หรือว่า เพิ่มทั้งสองอย่างนะครับ จะลบ item วันที่สองมกรานะครับ ตุนไม่ได้เด้อ ตุนไม่ได้ ต่อมา เนี่ย ดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไฟทำวันละครั้งเนี่ยนะครับผม เราก็ไปเก็บสะสมนะ เกลือทะเลนะครับ รับ quest ที่พ่อค้ารับไปสะสมเกลือทะเล ยี่สิบ ชิ้นนะครับผม แล้วก็มาส่งที่พ่อค้าลึกลับนะครับผม จากนั้นเราก็จะไปส่งที่ เอ็น พี ซี นะครับ ผู้ดูแลสายฟ้าต่อนะครับผม เพื่อรับค่าประสบการณ์ตามเลเวลของตัวละครเด้อครับเด้อ แล้วก็พอเราส่งเสร็จนะครับ เราจะได้รับ buff ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือค่าประสบการณ์ ห้าสิบ เปอร์นะครับ ก็โจมตี monster ขนาดใหญ่ ป้องกัน monster ขนาดใหญ่อย่างละ ห้าสิบ หน่วยนะครับ กิจกรรมจะสิ้นสุดวันที่สองนะครับ มกราเนอะเออ สอง มกรา ต่อมา Happy Time สี่เวลาจบวันที่ ยี่สิบหก นะครับ buff ต่อเนื่องก็คือออนไลน์นะครับ ออนไลน์ คือถ้าตันแล้วก็มันก็ตันแค่นั้นแหละไม่ไปไหนครับ ยกเว้นเราจะแบบ ย้ายเซิร์ฟนะ เดี๋ยวก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบใหม่นะครับผม ก็จะเริ่มตั้งแต่สิบใหม่ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็ตันอยู่แค่นี้ไปเรื่อยๆนะ คือห้ามเลือกตัวละคร อ๋อ ห้ามเลือกตัวละคร ห้ามวาร์ปไปตลาดเงินอะไรพวกนี้ พื้นที่ที่ขาดการเชื่อมต่อจากกัน นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนั้นแหละนะครับ เปลี่ยนโซนเนี่ยคือมันจะไม่ได้ buff แล้ว จะเริ่มใหม่ เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ยาเสริมความดีเป็นสองเท่า ห้าพันเป็นหนึ่งหมื่นนะนะ ห้าพันเป็นหนึ่งหมื่นนะ แบบพิเศษพิเศษอีเวนต์นะครับ แบบพิเศษอีเวนต์เนี่ยก็จะเป็นได้จากสงครามนะครับ สงครามที่เหรียญชื่อเสียงนะครับ ป้ายชื่อเสียงเนี่ย ส่วนไอไอแบบพิเศษอันเนี้ยแบบพิเศษนี้นะครับผมมันก็จะได้ เอ่อ ดึงช็อปหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่เป็นโค้ดนะครับผมที่พ่อค้าแม่ค้าขาย Adventure Pack นะครับผมก็เป็นแพ็กเกจสำหรับลุ้นคลุมคุมรอบนี้เป็น K-pop เนาะ ก็มันมีทุกเดือน Adventure Pack เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสายสายแบบ สุ่มคลุมหรือว่าสายที่แบบเอาไว้ใช้ยาบัฟวอลอันนี้มีมีทุกเดือนฮะ แค่เปลี่ยนไปในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะเปลี่ยนแค่คลุมข้างล่างนี้ เออ ง่ายๆง่ายๆเลย ต่อมา รูดอฟติดปีกกับเค้กช็อกโกแลตนะฮะ Special Shop นะฮะ ก็ส่วนต่างก็คืออันนึงเนี่ยมันเพิ่มพลังปราณ นะครับ ส่วนอีกอันเนี่ยมันเพิ่มค่าประสบการณ์ นะฮะ มันเพิ่มค่าประสบการณ์ที่เยอะกว่านะครับ รู้สึกเยอะกว่าเปล่า เยอะกว่าครับ เยอะกว่า ค่าประสบการณ์ที่เยอะกว่า ครับ ป้องกันที่มากกว่า แล้วก็ค่าประสบการณ์ที่เยอะกว่า ใช่ ป้องกันและโจมตีนะ ต่อมาเค้กช็อกโกแลตเนี่ยมันลดราคาครับ เออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนใหญ่ก็น่าจะลงที่เค้กช็อกโกแลตนะ กิจกรรมล่าชุดคลุมอันนี้ล่าชุดคลุม แจกฟรีเหมือนไม่ฟรี เพราะเสียตังค์ เสียตังค์ไปใส่สวย ไว้กดยา แต่ออฟไม่ได้ อ่ะ ประมาณนั้น <laughs> นิยามง่ายๆกันแล้วกัน นิยามง่ายๆ ก็คนดวงไม่ดีเนี่ย คือสุ่มไปครั้งละ ยี่สิบ เอ็ม ไป ยี่สิบ ครั้งอะ สี่ร้อย เอ็ม แต่ถ้าคนดวงดีก็ สองสาม ครั้ง เผลอๆไม่ใช่นะ สุ่มไป สิบ ครั้งได้ครั้งละหนึ่งชิ้น พอไปสุ่มครั้งสุดท้ายได้เลยก็มี เออ หรือว่าสุ่ม สองสาม ครั้งก็ได้เลยก็มี ก็คือมันสามารถสุ่มขนนกได้ หนึ่งถึงยี่สิบ ชิ้นอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะออกหนึ่งชิ้นไง เออ ประมาณนั้น ครับ แล้วก็เลือกคราฟกิจกรรมเอาเองเลย จะจะเอาคุมเพศชายเพศหญิงนะครับ ตามเพศของตัวละครที่เราใส่เนาะ ต่อมากิจกรรมสร้างตัวละครใหม่ อัพเลเวลสูงสุดพิเศษ เช็คชื่อหวนคืนนะครับ และเช็คชื่อหวนคืน ตัวละครใหม่นะ กล่อง กล่อง กล่องเติบโตนะครับ ได้กล่องเติบโตก็รางวัลดังต่อไปนี้นะ ช่วงเวลสิบก็จะได้ของประมาณนี้ เวลสามห้าได้ประมาณนี้ เวลหกสิบได้ประมาณนี้ เวลแปดสิบก็ได้ประมาณนี้ นะครับผม ส่วนไอเทมเนี่ย ไอป้ายเช่าไร้สภาพเนี่ยระวังโดนลบนะครับผม อย่าสะสมอย่าดองอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าแพทหลังๆนี่เหมือนมีการลบเกิดขึ้นนะ ดูวันที่หมดกิจกรรมให้ดีนะครับ เดี๋ยวนะ มันเขียนว่ากล่องจะถูกลบ สามสิบพฤษภาหกเจ็ด โอเค ตอนนี้ธันวาแล้ว เขียนหกแปดเลยได้ปะ ส่วนไอ้นี่ไง ไอ้นี่แหละ ป้ายเนี่ย มันจะมีระบุบอกไหม ไม่บอกว่ะ แอบลบก็ลบไป กูไม่บอกหรอกว่ากูจะลบ <laughs> โอเค เข้าใจกันแล้วกันนะครับผม แล้วก็ ภารกิจกล่องจอมยุทธที่แบบหลายคนชอบถามกันเยอะนะครับว่าทำไมเปิดไม่ได้เงิน หนึ่งพัน เอ็ม ไง เออ ได้ไอเทมหนึ่งชิ้นนะครับ บวกเจ็ดเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่องแล้วพี่บ้าเออ นะผม แล้วก็ประสิทธิภาพของ buff นะครับ buff ผู้เล่นใหม่และ buff หวนคืนนะฮะ ก็จาก ยี่สิบ เปอร์จะเพิ่มเป็น ห้าสิบ เปอร์นะครับ ทั้งสองอย่างทั้งค่าประสบการณ์และค่าพิชิตเด้อ ส่ง buff รวมกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือไม่สามารถซ้อน buff ได้ ก็คือซ้อน buff เนี่ยในกรณีที่เป็น buff ผู้เล่นใหม่ สมมติว่าเป็นผู้เล่นใหม่ยกตี ไม่สามารถซ้อน ห้าสิบ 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 ได้ นะครับ คืออย่าง เอ่อ คือ buff buff ที่สามารถซ้อนได้คือบวกกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ทั้งใหม่ทั้งเก่ารวมกันได้ หนึ่งร้อย เออ แค่นั้นแหละ จบ อันนี้ภารกิจหวนคืนนะฮะ หวนคืนก็จะรับรางวัลประมาณนี้สำหรับคนที่เข้าไปเช็คชื่อที่พ่อค้าลึกลับเนาะ เช็คชื่อ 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 ชื่อ มันก็ได้ประมาณนี้ อันนี้คือไอเทมรอซื้อฮะ ได้กระเป๋าเป้สำรอง สามสิบ วัน แต่ถ้าไม่มีหลักก็ใช้ไม่ได้ ใช่ มันเป็นหลักการ แจ้งลบไอเทมกิจกรรมที่ลบออกนะครับ ก็คือสร้อยคอฉลอง ยี่สิบ ปีนะครับ ดวงดาวแห่งความทรงจำนะครับ คำขอของจอมยุทธนะครับ กล่องของขวัญเข้าสู่ ยี่สิบ ปี ตามนั้นฮะ สิ้นสุดกิจกรรมนะครับ โยกัง Day Party Buff นะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ Party Buff ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Limited Costume Sale นะครับ ที่หายไปนะฮะ Deal of the Month นะฮะ สอง นะฮะ ผมก็คือจำหน่ายที่ราคาสุดคุ้มต้นเดือนธันวานะ กลางเดือนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็มีท้ายเดือนอีกนะครับ ลดส่งท้ายปี ปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรเงี้ย โอ้ย สารพัดนะครับ ขายของเนี่ยโบนัสพนักงานว่าไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ เป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ